หญิง
อ่าสบายดีคนสวยคนงามของยาย
สบายดีเลยจ้า เอออีแม่เอายังมาให้
<laughs> ซื้อนี่ เอานี่ลงมาให้นางหลาด้วยพี่น้อง น้ำตาลซีอิ๊วน้ำปลา ปลาแดกกิโลหนึ่ง เห็นเพิ่นบ่มีปลาแดกกินก็เลยนั่น ทางนี้ก็ซื้อ ขนมนี่แหละสิมาสู่กิน นี่แหละของกินมาสู่นางหลานางคิงกิน พี่น้อง นี่แหละมีหยังก็มาหาลูกหาเต้าเนาะอยู่นี่ก็ลูกพุ่นก็ลูกพุ่นก็ลูก ลูกแม่หมอนยายอยู่คู่หม่องเด้อ คนเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะ อืม อ่ะสบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวอีกเด้อกินข้าวกับลูกกับหลานอีกเด้อมานี่เด้อ
บายดีพี่น้อง นี่ยัง ห่อสิบโมงหรือแม่
โอ้ยมันสวยหลายๆมันเดียวสิบเอ็ดโมงปลายแล้ว
ป่าโตโตโตยังสิบโมงมา
มามาพี่น้องไข่ลูกสมพักเสียนมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ใจดีเลยจ้า
นั่ง
อืม เขา
บรรยากาศเย็นเย็นอยู่ห่มมะม่วงนี่นะ
อืม
สมพักเสียง
อืมอืม
เย็นแท้เย็นว่า ไข่นี่เราขายถือด้วยหาพัน
เราไปจะไปจะหน่วยห้าพัน
อืมเราขายถือบ่เดินเขาขายหกพัน ได้ไข่ถือไปตลาดเมื่อเช้า
เอาเอาลูกเอา อืม อืม เดี๋ยว
แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อบรรยากาศ <laughs>
นั่งเป็นหมู่นั่งกินสมเสีย อิ่มแล้วพี่น้องกินข้าวก็ทรายเลย ละมือ
เดี๋ยวเจ้ากินข้าวกับยัง
เอาขอชิ้นเจ้าแล้วแม่
เออกินขี้แห้งกันบ่
อืม
อืม
เขาก็กินกันกัน
นั่งบ่มาบ่
ไม่ละ
นั่งอยู่อย่าดื้อนั่งอยู่จีรอ อืม อืม เป็นตาหน่ายอยู่
เพราะทางหน้ากับบริสุทธิ์อยู่เฮือนจักเสือดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวห่วมผ้าจักเสือ
ตอนเป็นเถาบริลงมากอ่ะกินคนละที่ข้าวนะไม่เคยกินข้าวรวมกระดอกชนน้อยพี่น้อง อืม
ขึ้นไปแต่บ้านนะ เห็นยังน้ำไอ้นะน้องเคยเพิ่นเพิ่น
ยกไม่ยกตอกแล้วมันโตได้มันหนักนักนะ อืม หกเลยเนี่ยแต่ก็ยังว่าเขาขึ้นไปทำความสะอาด
เขาห้ามก็ จกฐานบ่ห้ามจกฐานบ่
แล้วมันปิดตัวใหญ่เลย เดี๋ยวนี้ก็ เอาลงแน่แล้วไปตัดเขาไปใส่มันตื้มเราจึง จุดไม่อีกไปต่อเดี๋ยวนี้มันไปสามเตาแล้ว เตาใหญ่นะ <laughs> ยังช้าอยู่เตาน้อยยังยังว่าขวัดไว้อยู่เตาน้อยตัวนะฮะ แล้วมันชีชามันตัวใดแล้ว
เอาลงแล้วตัวนี้
เอาลงแล้วฉันเต็ม
อืม
อืมต้องตัดไม่น้อยแซมเขาอีก อืมด้วยเกลือเขา อืมต้องกินลูก นี่หกชอบ
ทานนะฮะนะ
อืมตัวนั้นก็สิหกชอบ
ทานก่อนมาว่านนี่นะ
<laughs>
แล้วทดสอบ
หยิบจอง ถ้าเบิ่งเต้าตัวหนึ่งของมึงทำก็คือ นี่บรุษดอก บ่สิบกะ ทำมันใหม่ชุดเปิดของ มันก็ซ้ำกับเต้าตัวนี้นะฮะ
ช่วงสอบสิบห้าสอบพอชุบสิบห้าสอบชุบเงินแม่
อืม อืม
สามแสน
ขายไก่ ขายไก่วัวได้ไก่เห็นจะหน่อย ขายไก่ชื่อเขา เอาไว้กับมันเสียเสียไปเถอะโตสองโตสามโต
ขายไก่ยักษ์โต
ขายไก่ หาโต
ขายให้ใคร
ไอ้ตะแหละ ก็เราเกลืออยู่ตลอดก็ตะแหละ
อืม
อืม
<laughs> ได้ให้น้องเคย
อืมไม่ให้คนอื่นแล้วเราเราเลี้ยงเราเลี้ยงพี่แพ้นะ
หาโต
ใครเราเราเลี้ยงแพ้
หาโตเท่าไหร่ จัก จักสิบ
ได้เงิน
หาโตจักแสน
ไปสามแสน สามสามแสนป่าย อืมไม่ได้ตั้งว่าเราก็เกลือเราเป็นผู้เกลือแต่ละมือก็
เลย
อืมไก่คนเองอืมให้แล้วไปยังได้กินไก่ของเขาอยู่
เอามายาแล้วอืม อืม
อืม
หาตัวสามพันป่าย
อืม
ไล่เขาซาโล
อ่ะก็เขาลงมา
โลงสิบห้าพัน พอเขาซื้อเขาให้เขาเบิ้ลสิบห้าสิบโลมาสอบ
มองมองสิบแปดสิบเก้าแปลว่าเขาอันนั้นว่ามองมองเช้าแล้วแม่เขางามมาลีนะ เขามาลีฮะ เนาะแม่
เขางามก็ซื้อมาสั่งกะโลสิบห้า
อืม อืม
ทำไม่สอ่อนมันแข็งงามได้ กำเบิงติดมือก็
อืม
เพิ่นให้จะเบิ่งเพิ่น
เขามากินกับไรก็สองพันก็ว่าขึ้นบ่เนาะสองพันสามพัน เจ้าทหารที่บ่มีเนาะแม่เนาะ ว่าบ่
แม่เฮาไปซื้อเขา
มันยังมาถือเลยฮะ
แม่ว่าเขาทหารก็คันเขาถาม
ฮะ
ทหารบ่
มันจะถือคุย บริทามีเนาะแม่เนาะเดี๋ยวบอกทางคนกลัวมันนั่น เดี๋ยวไปลองทำฮีลองเบิ่ง
ถามยนหน่อยเด้มันหูจักกับเฒ่าอ้ายเด้เฒ่าอ้ายเป็นทหารมันเอามาขาย
บอก เฮ้ยมันมีเบอร์มันเลยลืมเอาเบอร์มันมาเนาะ
เมื่อสักหน่อยวะ
เบอร์ อืมในโทรศัพท์มันเบอร์มันจะมีบ่จะเบอร์ไปเบอร์อย่าเบอร์มัน คนจะชื่ออ้นมันมีแต่เบอร์อ้นบ่วะ จะมี
อ้นมหาไซ
ไอ้มันมีแต่อ้นชื่อๆอันตัวในเชฟไปวันอันชิมตัวเขาใส่ดีกะ อย่าไปมีแต่เบอร์แต่อ้นนะ เบอร์ผัวมันกับเบอร์มันค่ะ เบอร์อ้นน้อยเขายังไม่ได้เอา อืมหน่วยหาพันว่ะ
อืมไข่ลูกเราเป็นขนาดคักอะไรได้สดน้ำเว้ย
เออมันบริใหญ่ไปได้พอดีกิน
แซ่บโอ้จักไปนี่ซื้อหลายคนหน่วยซื้อน้อยโพด
นั่นถ้าถัดเนาะก็ เอาแพงนะ
เขาหน่อยกับสิบพันแหละ
ซื้อสิบหน่วยก็ดี สิบหน่วยหาสิบ
อืม
ก็ตืมให้หน่วยหนึ่งได้เลย
บ่ เอาอย่างว่ามันแพง หาพันแพงเลย เนี่ยก็แพง
บูเขาขายหกพันเด้อไข่เดียวนี่นะหน่วยหนึ่ง
ก็ไปละหันจะถัดมา
อืม
แล้วแขกมาผัด
แจกแม่ขายเจ็ดพัน
เออ <laughs> เอาบอกกันจะไปว่าบายเอาห่อ
ขายขาย
ห่อชมได้น้อยนะหาพัน มันแค่เอามาโผล่มือหนังอิ่มไม่ใช่กินชองคำเบิด
ขายให้แขกเจ็ดพันนะ
อืม
ผู้สาวขายเถอะ
เช้าแม่เช้าลูกอืม กระโต้งแต่ว่าลูกกระโต้งเฮ้อืม
อืม
แม่
จานอยู่บนหนึ่งผัดจังสิ เอามาโต่งสิละว่าเจ้ากับ ปึ๊กก็เลย
<laughs> มันยากเลยแหละ ต้มบะเขียนกับพอดีกิน อืมแซ่บเออพี่น้องเอ้ย มักอืม
บริการเขตบ่คืนน่ะ
อืมไม่กัด มัน เจ้าห้ำผัดใส่ปลาคอผัดจะไปค้างอยู่ใช้บุญเช้ามามันก็จะไปแล้วบ้าง มาที่ต้มชั่วไผ่
ไปแล้ว
อืมไม่เลย
เดี๋ยวได้ได้ก้านเนาะ
มันบืนแม่
เออมันบืน
มันบืนเดี๋ยวว่ามันดองแล้วมันดองขึ้นพังซะว่าอะไรก็บ่แม่นว่ามันบืนดอกอืม อืม
ฝนตกกับป้าขอบืน
มันฝนตกมันบ่มันตกกลางเว้นนะมันบ่ตกถึงช่วงคืนแล้วมันขึ้นอยู่ อืม
ตกกลางคืนกันเนาะ
อืม
ปานบืน
หมายว่า ถ้ามันตก ที่เจอมันสิตกไปแล้วบัดเดือนดาวเต็มท้องฟ้าไป มันตกทางอื่นอีกฮะ
อืม
เอานะเอาเฮ็ดแต่เจ้าเขตเขายังบ่ออกหรอกเฮ็ดนั่น เขตทางทางอื่นไปทางนอกผู้เฮ็ดหาออกฮะ
ยังมันเห็นในตลาดอ่ะ
อืมเฮ็ดเราเหาะเฮ็ดเราโงกนะ
ตลาดเห็นเขียดเหลืองเขียดกระตันแล้ว
แต่นี่เขตเรื่องเขตกระตันนะเพียบแต่มันฝนตกหนักค่ะ อืม
อะไร
มักอยู่โคก มันลงให้หน้าได้เขียดอะกะมันขึ้นขึ้นโคกเบิดพร้อมกับเขียดเรื่องโลด
คุณป้า
อืม พวกกบพวกหยังกะ มันฉลาดแหละแม่เอ้ย มันย่านคนกินมันคือกันแต่หัวแรงนี่จะไปก้านจ้างก็ไม่ได้มันออกรอบเด็ก ผัดโคมผัดวุ่นวุ่นวุ่นอยู่ให้ได้สีเห็นมันค่ะ ได้ดอกพากันได้ดอกส่วนน้อยพอได้กินพอไผพอมัน
อืม
คืออึ้งเนี่ยบางคือคือว่าสิเต็มของมันโตเดียวหัน
อืม
ก็ละสองสามโตขึ้นเมื่อฮะ
อืม
บ่เห็นอีช่างว่าตะตือว่า ก็เขาจ้านก็เพิ่นลงมากับลูกนั่น ฮอดบ่ชั่วโมงสองชั่วโมงเพิ่นก็ขึ้นแหละบ่เห็นแล้วก็ขึ้นแหละ อืม โอ้ยแต่ว่ามาคือคือซื่อๆเนาะเขาว่ามันบ่เห็นเนาะเพิ่นเมื่อแล้วล่ะว่ะ
เจ้ามากินไข่ลูกกินไม่หน่อยนะ
เพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นว่า แต่พอปิ้งปิ้งเดียวแล้วพ่อเพิ่นว่า กับอึ่งตัวหนึงแล้วก็ไปปิ้งปิ้งนั่นพริกปัดก็กินอะไรในครอบครัวเจ้าเขาว่า
อืม
อึ่งตัวเดียว
คนละครึ่ง
อืม แล้วกับพวงก็ยังคนละโต อืม มันลงน้อง ตีตัวเองกับเปื่อยแน่เลยบ่อยากลงลงน้องลงจับเอาอยู่น้องนั่น ฉันน่ะคิดถ้าทำมันก็ยังห้องอยู่น้อง ก็คิดกระตันนะ อืม น้องนี่ละอ่ะฮะลงน้องมันบ่ขึ้นพัง
ถึงก็ข้ามกันมันห้องกับไหหน้ามันโคมกัน
โอ้ยดึกๆกูมันจะขึ้นมาหาแม่ เออ
อยู่ก้านจะหัวแรงนะ
อืม
ก้านคอนแก้งก้านเขียด
เราต้องสังเกตเบิ่งคนร้ายแล้วแล้วโลดบ่ได้โลดวุ่นวุ่นวุ่นนะ
แล้วหัวแรงนะคนมันมากวน
อืม
เลิกๆจะเมื่อเมื่ออ่ะ
อืม
ตอนบ่ายสองบ่ายสามนะ
อืม นั่นแล้วขึ้นตอนนั้นแหละ
จับเขียดนะ
เขียนเรื่องเขียนยังฮะ ยังดุกดิกอยู่ซื่อๆลูก
อืมพอจ้ะ
นะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
บายพี่น้อง